สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผลและบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม คลิปนี้ ผมจะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ไปกราบ พระอริยสงฆ์ ชาวจังหวัดสกลนคร เป็นเนื้อนาบุญของโลกอีกรูปหนึ่ง ท่านเป็นพระเถระที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม อดีตเจ้าคณะตำบลโพนพิสัยเขตหนึ่ง สู่การจาริกธุดงค์ตามรอยธรรมปฏิปทาของพ่อแม่ครูอาจารย์ สายพระป่ากรรมฐาน ซึ่งนับว่า เป็นพระเถระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แห่งวงการพระพุทธศาสนาจวบจนถึงปัจจุบัน ที่พวกเรา สามารถกราบไหว้บูชาท่านได้อย่างสนิทใจอีกรูปหนึ่ง พระอริยสงฆ์พระเถราจารย์ พระเดชพระคุณรูปนี้คือ หลวงปู่วงศ์ สุภาจาโร ประธานสงฆ์วัดป่าแก้วเจริญธรรม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร หลวงปู่วงศ์ สุภาจาโร พระอริยสงฆ์ชาวสกลนคร เนื้อนาบุญของโลกอีกรูปหนึ่ง ท่านเป็นพระเถราจารย์ที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม พ่อแม่ครูอาจารย์สายพระป่ากรรมฐาน เป็นพระ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แห่งวงการพระพุทธศาสนา เป็นพระผู้เคร่งครัดต่อพระธรรมวินัยและข้อวัดปฏิบัติ เป็นพระเถระมักน้อย สมถะสันโดษ เป็นพระเถราจารย์ที่น่าเคารพศรัทธากราบไหว้บูชาได้อย่างสนิทใจอีกรูปหนึ่ง สิริอายุ 80 ปี ในวันที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2565 นี้ หลวงปู่วงศ์ สุภาจาโร ท่านเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ ตั้งแต่ยังเป็นเณร เมื่อตอนอายุ 18 ปี ธุดงค์สืบปฏิปทา พระอริยเจ้าสายพระป่ากรรมฐาน กับพระอาจารย์วันอุตตโม พระอริยสงฆ์ผู้เดินฝ่าลูกกระสุนปืนได้ พระอาจารย์วัน ผู้เคยอุปถากใกล้ชิด ทั้งหลวงปู่เสากันตะสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่วังทิติสาโร หลังอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว ในช่วงพรรษาที่3หลวงปู่วงศ์ สุภาจาโร ได้จาริกธุดงค์ติดตาม อุปถากกับหลวงปู่สมัยทีคายุโก วัดป่าโนนแสงทอง หลวงปู่สมัยทีคายุโก ท่านเคร่งครัดต่อพระธรรมวินัยและข้อวัตรปฏิบัติและธุดงควัตร ท่านเคยอยู่ปฏิบัติธรรม ร่วมกับพ่อแม่ครูอาจารย์สำคัญหลายรูป เช่นหลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงปู่ขาวอนารโย หลวงปู่ฟั่น อาจาโล และหลวงปู่มหาบุญมีสิลินทโร หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม และหลวงปู่สุวัตสุวัจโจ ในช่วงพรรษาที่ 5 ท่านได้ร่วมออกจาริกธุดงค์ไปกับ หลวงปู่มหาบุญมีเป็นพระกรรมฐานอีกรูปหนึ่ง แห่งภาคอีสาน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และอีกหลายช่วงเวลาที่ยังคงหมุนวน หลวงปู่วงศ์ สุภาจาโร ออกแสวงหาวิเวก เรื่องราวบันทึกตำนานประวัติปฏิปทาของท่านนั้นมีรายละเอียดความเป็นมาอย่างไร เชิญท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของท่านโดยละเอียด กันเลยครับ เชิญครับ หลวงปู่วงศ์ สุภาจาโร วัดป่าแก้วเจริญธรรม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เป็นพระเถระที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม สู่การเจริญธุดงค์ตามรอยธรรมปฏิปทาในพ่อแม่ครูอาจารย์สาย พระป่ากรรมฐาน นับว่าเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แห่งวงการพระพุทธศาสนา จวบจนปัจจุบัน หลวงปู่วงศ์ สุภาจาโร ถือกำเนิดในสกุลบุตรศรี ณ บ้านนาเตียง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2485 บิดาชื่อนายเพีย บุตรศรี มารดาชื่อนางอ่อนบุตรศรี ท่านเป็นบุตรลำดับที่ 11 ของครอบครัว จากจำนวน 12 คน โดยมีหลวงปู่ศรี พุทธาจาโร เป็นหน่อแก้วร่วมท้องเดียวกัน กับหลวงปู่วงศ์ สุภาจาโร หลวงปู่วงศ์ สุภาจาโรสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนดอนย่านาง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พ.ศ. 2510 สอบไล่ได้นักธรรมชั้นตรีจากสำนักเรียน วัดคามวาสี จังหวัดสกลนคร พ.ศ. 2514 สอบไล่ได้นักธรรมโทจากสำนักเรียนวัดคามวาสี จังหวัดสกลนคร พ.ศ.
2515 สอบไล่ ได้นักธรรมชั้นเอกจากสำนักเรียนวัดคำวาสีจังหวัดสกลนคร หลวงปู่วงศ์ สุภาจาโร ท่านก้าวสู่ใต้ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ บรรพชาอุปสมบทในปีพ.ศ. 2503 ได้บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2503 ขณะมีอายุ 18 ปี ณ พัทธสีมาวัดคามวาสี ตำบลตาลโกน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร โดยมีพระครูพุทธิวราคม เจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดินเป็นพระอุปัชฌาย์ และมีพระอุดมสังวรวิสุทธิเถระ หรืออาจารย์วัน อุตตโม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูวิสารปัญญาคม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ณ พัทธสีมา วัดคำวาสี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ได้ธุดงค์สื่อปฏิปทาพระอริยเจ้าสายพระกรรมฐาน ระหว่างอยู่กับพระอาจารย์วันอุตตโม ในช่วงเริ่มแรกของการเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์นั้น หลังจากได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ในช่วงเข้าสู่พรรษาที่3ท่านได้จาริกธุดงค์ในช่วงเวลานั้น หลวงปู่วงศ์ได้ติดตามอุปถากหลวงปู่สมัยทีคายุโก วัดป่าโนนแสงทอง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ไปยังวัดบ้านโพนทอง ตำบลโพตาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ซึ่งขณะนั้นหลวงปู่สมัยได้เดินทาง ไปเผยแผ่พระธรรมทูต ประจำสายอำเภอเชียงใหม่ ได้อบรมชาวบ้าน หลวงปู่วงศ์ สุภาจาโร เมตตาเล่าว่า หลวงปู่สมัยทีคายุโก วัดป่าโนนแสงทอง เป็นผู้เคร่งครัดต่อพระธรรมวินัย ข้อวัดปฏิบัติและธุดงควัตร เป็นผู้มีนิสัยสุขุม เยือกเย็น พูดน้อย พูดจริงทำจริง ตรงไปตรงมา มักน้อย สันโดษ สมถะ มีเมตตาสูง ท่านชำนาญทั้งช่างไม้และช่างปูน สามารถออกแบบ เสนาสนะได้เป็นอย่างดี ท่านเคยได้อยู่ปฏิบัติธรรม ร่วมกับครูบาอาจารย์หลายๆรูป เช่น หลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงปู่ขาวอนารโย หลวงปู่ฟั่นอาจโร หลวงปู่มหาบุญมีสิรินทโร หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออัจจรธรรมโม และหลวงปู่สุวัตสุวโจ เมื่อผลัดช่วงเวลาหนึ่ง หลวงปู่สมัยได้รับมอบหมายจากหลวงปู่เหรียญวรลาโภ วัดอรัญบรรพตจังหวัดหนองคาย ให้ช่วยงานพระธรรมทูตต่างๆ ตามหมู่บ้านในเขตอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย หลวงปู่วงจึงได้มีโอกาสเดินทางไปช่วยงานด้วย ครั้งงานพระธรรมทูตเสร็จเรียบร้อย ได้พาเที่ยวธุดงค์ หลวงปู่สมัยก็ได้พาเดินทางกลับสู่วัดป่าบ้านโพนทอง ได้เดินทางผ่าน บ้านกลางกรวด บ้านโพจนถึงบ้านโพนทอง ในวันที่เดินทางมุ่งสู่วัดป่าบ้านโพนทอง ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลพอสมควร ได้รับความลำบากในการเดินทางกว่าจะถึงวัดป่าบ้านโพนทองก็รู้สึกว่า ได้รับความเหน็ดเหนื่อย อย่างมาก ซึ่งไม่เคยเจอความเหน็ดเหนื่อยมากแบบนี้มาก่อน เดินทางตามป่าเขาลำเนาไพร เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า และท้อแท้ต่อสังขารร่างกายอย่างถึงที่สุด ในคราวนั้นหลวงปู่วงศ์ สุภาจาโรเมตตาเล่าว่า ได้ออกธุดงค์ไปกับหลวงปู่สมัยทีคายุโก นานพอสมควรประมาณ1 ปี เมื่อสมควรแก่เวลาแห่งการเที่ยวธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆแล้ว หลวงปู่วงจึงได้กราบ ลาหลวงปู่สมัยทีคายุโก เพื่อกลับมายังวัดบุรพารามอำเภอสว่างแดนดิน เดินทางกลับไปที่บ้านหนองว้า ได้พักที่วัดบ้านหนองว้า เพื่อเยี่ยมเยียนบิดามารดา ซึ่งชราภาพแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน ก็เดินทางไปอยู่กับหลวงปู่บุญชินวังโส ซึ่งเป็นพระน้องชายของหลวงปู่พรสุมโน ซึ่งเป็นศิษย์รุ่นใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในช่วงพรรษาที่5หลวงปู่วงศ์ สุภาจาโรเมตตาเล่าว่าการเดินทางธุดงค์จึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง โดยไปกับพระอาจารย์ประเสริฐประภัสโร หรือพระพี่ชาย ยังวัดบ้านโพนทอง ตำบลโพตาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย แล้วจึงธุดงค์ไปบ้านผือ ครั้งนั้นได้พบกับหลวงปู่มหาบุญมีสิริทโร ที่วัดป่าบ้านผือ จึงได้ธุดงค์ไปพร้อมท่าน และได้ไปพักที่วัดเลยหลง โดยปีนั้นสภาพอากาศหนาวเย็นเป็นอย่างมาก ต้องภาวนาสู้ความหนาวเหน็บ แม้ในยามที่ออกบิณฑบาต เดินข้ามสะพานไม้ที่มีน้ำแข็งเกาะ ตลอดทางก็ต้องเผชิญกับความหนาวเย็น สถานจนมือเท้าชา ด้วยความหนาวเย็นอย่างนี้ เป็นไปตลอดทั้งวันทั้งคืน จนร่างกายรู้สึกชา ไม่รู้สึกความเจ็บปวด ท่านจำได้ตึงใจไม่รู้ลืมว่า ช่วงอยู่กับหลวงปู่มหาบุญมี สิริทะโล ได้มีสองตายายที่ชรามาก เดินข้ามห้วยมากราบหลวงปู่มหาบุญมี และได้นำผ้าห่มมาถวายหลวงปู่มหาบุญมี หลวงปู่มหาบุญมีสิริทะโล วัดป่าวังเลิง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นพระกรรมฐานอีกรูปหนึ่ง แห่งภาคอีสาน ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ครองตนอยู่ในภาคกาสาวพัสหลังจากที่หลวงปู่วง ช่วยงานพ่อแม่ครูอาจารย์ อุปถากหลวงปู่พรสุมโนวาระสุดท้าย เสร็จสิ้นลง เป็นพรรษาที่ 7 ปีพ.ศ. 2512 การแสวงหาวิเวก หมุนวนอีกครั้ง ครั้งนี้ท่านออกธุดงค์ไปกับสามเณรแดงณถ้ำจันทร์เพื่อไปกราบ พระอาจารย์บัวพันธ์ และได้อยู่ช่วยสร้างกุฏิ ถาวรสองหลัง ให้หลวงปู่คำบุ จากนั้นออกเดินทางไปจำพรรษาณวัดป่าบ้านห้วยลึก โดยมีโยมบิดาและโยมมารดา หลวงตากล้วย และสามเณรแดง ตามไปปฏิบัติธรรมด้วยพ.ศ. 2513 วันคืนล่วงไปการปฏิบัติภาวนาก้าวเข้าสู่ช่วงพรรษาที่ 9 หลวงปู่วงศ์ สุภาจาโรจึงได้เดินทางกลับ มาจำพรรษายังวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม กับหลวงปู่วันอุตตโม ในช่วงเวลานั้น เป็นช่วงที่มีงานก่อสร้างถนน ที่เชื่อมไปถึงวัดถ้ำพวงอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ซึ่งได้มีคณะ ศรัทธาญาติโยมต่างหลั่งไหลมาช่วยกันสร้าง เมื่อออกพรรษางานก่อสร้างจึงแล้วเสร็จ ทำให้การสัญจรไปมาวัดถ้ำพวง มีความสะดวกสบายมากขึ้น หลวงปู่วงบอกว่าในช่วงพรรษาที่ 10 ถึง 11 เป็นช่วงระยะเวลาที่ได้อยู่ช่วยงานฉลอง เส้นทางขึ้นวัดถ้ำพวง และในปีนั้น ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่วัน โดยทางวัดได้มีการจัดสร้าง เหรียญรุ่นแรกของท่าน ด้วยซึ่งเป็นเหรียญที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาต่างพากัน หาเก็บเอาไว้ งานด้านการปกครองของหลวงปู่วงศ์ สุภาจาโร พ.ศ. 2538 เป็นเจ้าอาวาสวัดโคกอุดม บ้านอุดมพร ตำบลอุดมพร อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย พ.ศ. 2539 ได้รับแต่งตั้ง เป็นเจ้าคณะตำบลโพนพิสัยเขต 1 ธรรมยุทธ์ พ.ศ. 2565 เป็นประธานสงฆ์วัดป่าแก้วเจริญธรรม วัดป่าแก้วเจริญธรรม ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำห้วยคำ ต่อมาทางราชการได้ทำชลประทาน ขึ้นที่วัดเดิม จนถูกน้ำท่วมจึงต้องย้ายขึ้นมาตั้งอยู่ริมฝั่งชลประทาน บริเวณโดยรอบจึงอยู่ติดกับ รัศมีน้ำห้วยคำเช่นทุกวันนี้ ปัจจุบันหลวงปู่วงศ์ สุภาจาโร เจริญอายุวัฒนมงคลครบ 80 ปี ในวันที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2565 ท่านเป็นประธานสงฆ์ วัดป่าแก้วเจริญธรรม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครจนถึงปัจจุบันนี้